สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ ในช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้ทรายก็จะมาพูดถึงเรื่องขุนแผนแสนล้านกันอีกรอบนะคะ ก็คือได้รับความสนใจจาก ช่อง YouTube นะคะ ก็มีคนโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องขุนแผนแสนล้านนะคะ เกี่ยวกับรุ่นนี้กันเยอะมากนะคะ ตอนนี้ทรายเหลือแค่เท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ อ่าเหลือลุ้นเท่าที่ทุกคนเห็นก็คือลูกค้าเนี่ยจะได้ไปในซีนเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีรอยแกะลูกค้าจะได้ไปแบบนี้ ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะคะ ว่าจะได้เนื้อไหนบ้าง อันนี้เป็นเนื้อตัวอย่างนะคะ ที่ทรายแกะแล้วเนาะนี่ คือเป็นเนื้อตัวอย่างนะคะ อันนี้แกะออกมาแล้วนะคะ ใช้ได้เนื้อนี้มา ก็คืออยู่ในกล่องอะค่ะ ทรายไม่สามารถรู้ได้นะ ว่าเราอะจะได้เป็นเนื้อไหนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ในกล่องในซีลที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นเนื้อสวยนะคะ เนื้อที่สวยมากเป็นพระผงที่ปั๊มออกมาสวยแล้วก็ทำออกมาสวยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขุนแผนแสนล้านนะทำออกมาได้สวยจริงๆค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้มีไว้บูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายเจ้าชู้นะคะ สายเจ้าชู้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับขุนแผนรุ่นนี้ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ อยากให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเราใหม่เรื่องเมตตามหานิยม ความเอ็นดูนะคะ อยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกก็ต้องเป็นขุนแผนรุ่นนี้นะคะ ซึ่งทรายเปิดบูชาให้ราคาที่แบบว่าย่อมเยามากทุกคนจับต้องได้แน่นอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ คือวัตถุมงคลลูกชิ้นเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นคนเสกเอง และทรายการันตีด้วยว่าของทรายเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ของปลอมเนาะเราก็เข้าใจลูกค้าบางท่านเนี่ยเอ๊ะก็คือแบบว่าจะกลัว เนาะว่าจะได้ของปลอมไหมทรายการันตีแน่นอนนะคะ ก็สามารถแอดเฟซแอดไลน์หรือว่าจะมาดูรีวิวหน้าเฟซก่อนก็ได้นะคะ มาดูรีวิวหน้าเฟซกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์มาก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าทรายไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็คือลูกค้าจะต้องโอนเงินมา แล้วทรายก็จะเป็นคนส่งของให้ ถ้าจะให้สะดวกจริงๆก็คือติดต่อทางไลน์นะคะ ให้แอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ เก้าเก้าสาม สี่ห้าสองห้า นะคะสำหรับขุนแผนแสนล้านรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มมากมวลสารเนี่ยทรายเคยบอกไปแล้วนะคะ อยู่ที่คลิปหนึ่งนะคะ ลูกค้าลองไปเลื่อนเลื่อนดู มวลสารต่างๆเนี่ยคือแบบว่าเยอะมากแล้วก็คุ้มจริงๆ เป็นพระผงที่ ปั๊มออกมาสวยนะคะ สวยทุกองค์เลยนะคะ ในเนี้ยจะมีลุ้นตะกรุดเงิน ตะกรุดทองนะคะ มีการฝังตะกรุดบางรุ่นฝังตะกรุดสองดอกสามดอกนะคะ อืม เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูด้านหลังเนาะ นี่นะคะ นี่ด้านหลัง จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีรันหมายเลขโค้ดด้วยนะคะ แล้วก็มียัน ซึ่งยันตัวนี้เป็นยันพุทธซ้อนนะคะ ซึ่งเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็จะมียันแบบเนี้ย ทุกที่นะคะ สังเกตจากผ้ายันด้านหน้านะคะ ผ้ายันรอยมือเห็นไหม ก็จะมีเหมือนกัน นะคะ อืม นี่ นะคะ นี่ อันนี้ ก็จะมีเม็ดพลอยด้วยนะคะ ในแต่ละกล่องในในการลุ้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะได้ จะได้เป็นเนื้ออะไรนะคะ แต่คือลูกค้าค่ะ พระผงรุ่นนี้สวย สวยกับ ทุกองค์เลย อืม เนี่ย ขนาดเนื้อสีน้ำตาลนี้ก็ยังมีพลอยตรงกลางหน้าอกของ องค์พระเลยนะคะ นี่ อ่า ไม่ค่อยเห็นชัด นี่ อ่ะ อันนี้เห็นยันชัดดี องค์สีน้ำตาลนะคะ ข้างบนก็จะมีเขียนว่าร่ำรวยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเงินทองนะคะ อยู่ในถุงเงินถุงทองเนาะ นี่ ทำดีมากๆสำหรับพระผงรุ่นนี้นะคะ พิธีของเขาก็ดีมากๆนะคะ วันที่เขาปลุกเสกเนี่ย ทรายก็ได้ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ ได้ดูพิธีของเขา ก็คือพิธีดีพิธีใหญ่นะคะ อ่า พระรุ่นนี้ก็จะมี ปลุกเสกรอบนำฤกษ์นะคะ แล้วก็ปลุกเสกจริงวันที่เอาออกมาให้กับจำหน่ายให้กับคนที่บูชานะคะ นี่ก็เหลือแค่ตรงหน้าแล้วนะคะ แค่เท่าที่เห็นแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามสำหรับพระผงหรือว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ทุกๆรุ่นที่ทรายลงไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ใครที่ไม่อยากพลาด วัตถุมงคลดีๆ แล้วก็วัตถุมงคลที่ออกมาใหม่ของหลวงพ่อที่ออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ติดตามกดติดตามกด ซับสไครบ์ มาได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า วันหลังเนี่ยถ้าทรายได้ไปร่วมพิธีก็เดี๋ยวจะถ่ายในพิธีในการปลุกเสกนะคะ ลงในคลิป YouTube นี้ให้กับทุกท่านที่ติดตามทรายให้ได้ดูด้วยนะคะ มาร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อด้วยกันนะคะ หลวงพ่อปีนี้ก็อายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้ว วัตถุมงคลของท่านทุกชิ้นท่านปลุกเสกเองค่ะ ท่านยังแข็งแรงมากนะคะ ก็ขอฝากวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดไปด้วยนะคะ สำหรับสายเหนียวสายเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ย คือแบบแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยรีวิวเยอะมากนะคะ จะได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนเมตตามหานิยมของท่านเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ท่านจะเป็นคนที่ มีความเมตตา ทุกๆอย่างทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ ทุกรุ่นทุกคนนะคะ ก็คือไม่เลือกว่าจะจนจะรวยแม้กระทั่ง แมวหมาไก่อะไรอย่างเงี้ยท่านจะมีเมตตามากๆนะคะต่อสัตว์ ทุกๆอย่างนะคะถ้าใครได้อยู่ใกล้ชิดท่านหรือว่าได้ไปมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ท่านเนี่ยจะรู้เลยว่าที่วัดเนี่ยหมาเยอะแมวเยอะไก่เยอะมากนะคะก็คือท่านจะเลี้ยงขุนข้าวตอนที่ ท่านยังเดินปกติอะไรอย่างเงี้ยท่านจะเลี้ยงขุนข้าวหมาข้าวแมวเองนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองมากราบไหว้นะคะที่วัด ได้ลองมากราบไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งนะคะทรายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็แอดเฟซแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามทรายก่อนก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะเหลือแค่ตรงหน้าแล้วขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ